ใหญ่เท่ากัน
ก็ถูกนะสิบห้าบาท
อืมสิบห้าบาท ถึงแย่งกัน เลยไม่ได้เลือกอะไรละว่าเห็นรีบๆทีนี้มันรู้ละเดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเราค่อย
ก็เดี๋ยววนวนไปตลาดซ้ำอีกทีก็ได้
บอกมีแล้วไอ้สิบห้าหมดละ
เขาแบบมันเอามาล่อขายเราแบบคนแย่งกัน
อ๋อ
แต่ป้าบอกคนมันแย่งกันคนแย่งกัน
คนแย่ง
สิบห้าบาทใช่ไหมส้มเหนือ
ห้าบาท
ก็มี
ไปถือน้ำมันว่ามันปวด
ต้องหาที่มาใส่ใส่นี่ ก็เหมือนเขาอาหารไปใส่ตรงนี้ใช่ไหม
ใส่บาตรอีกทีนึงอะ
ไม่แน่ใจที่
คุณแม่ตอนเข้าตอนเข้าบัดไหน ใส่บาตรตรงไหนคะ อันอันว่าเขาใส่บาตรบ่จ้ะ เขาใส่บาตรไหมคะ
ไม่ใส่
อ๋อ
ตะเคียนเลยค่ะ
ไม่มีใส่
เรามาเป็นถุงอยู่
วางบนเลยเนาะ
ไม่มีใส่แบบข้าวเหนียวอะไรขึ้น
จ้ะ
อืมจัดระวางเลย ถ้าจะใส่บาตรต้องไปรอที่ท่านบิณฑบาตข้างนอกกัน
แต่ว่าเหมือนเคยเห็นใส่บาตรข้าวเหนียว ใส่บาตรบาตรพระไม่มี
คือมะเขือเทศทั้งลูกนี่คือจะเอาเฉพาะเปลือกอย่างเดียวค่ะ
ไม่มีแตงไม่มีอะไรนี่แล้ว